เปิดภาพร้านทองคุณแม่เกรท วรินทร ปีนี้หล่มสักน้ำท่วมหนักมาก จากสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ยังคงวิกฤตหลังมวลน้ำจากน้ำป่าสักที่เอ่อล้นจากอำเภอหล่มสักไหลทะลักเข้าสู่เขตเทศบาลเมืองหล่มสักทำให้หลายชุมชนและย่านการค้าสำคัญได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยล่ะค่ะ หนึ่งในพื้นที่ที่เสียหายก็คือร้านทองเจ๊กุ้งของคุณแม่พระเอกหนุ่มชื่อดังเกรท วรินทรซึ่งตั้งอยู่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาตลาดหล่มสัก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมเกรทนั้นได้อัปเดตสถานการณ์ผ่านทาง Instagram Story เผยภาพมวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมสูงถึงหน้าแข้งพร้อมข้อความแจ้งแฟนๆให้ติดตามแต่ล่าสุด 1 กันยายนปริมาณน้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็ไม่หยุดยั้งจนตอนนี้ระดับน้ำสูงถึงเอวแล้วส่งผลให้ร้านของครอบครัวรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนั้นได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แฟนคลับและชาวเน็ตต่างก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของเกรทรวมถึงชาวหล่มสักให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยยังไงก็ร่วมส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ